ครับสวัสดีครับคลิปประกอบการตัดสินใจนะครับ Honda Scoopy i นะครับรถปีห้าห้าไฟเลี้ยวบังลมนะครับ รถคันนี้ชุดสีสวยเลยนะครับ สวยกิ๊บ เครื่องโคตรเงียบครับเครื่องดีมาก รถใช้น้อยครับภาษีหกสี่นะ รถสวยเลยครับผม ดูครับใช้น้อยจริง ดูสวยใสเลย นะครับเนี่ยฮะ รถใหม่น้อยดูง่ายครับดู ตรงนี้ยังไม่ลบเลยเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยรถใช้ไปหมื่นแปดเองครับเนี่ยดู เนี่ยนี่ใส่จิ๊กเลยฮะ นี่ครับดูง่ายๆไม่ต้องดูเยอะครับสบายๆนี่ ถ่ายกลางแดดเลยครับ สวยๆเลย สนใจโทรได้นะครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม หก แปด เจ็ด สี่ ห้านะครับ อำเภอแม่สายตังไม่พอ แบ่งจ่ายได้นะครับ ขายแบบถูกๆไปเลยครับ สองหมื่นห้าพัน กับเก้าร้อยครับผม รถพร้อมใช้นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดู เดี๋ยววางโทรศัพท์ก่อนนะครับผม ทีเดียวแบบง่ายๆเลยครับติด ชึ่งเลยครับแน่รถติดแล้วนะเนี่ยดู นี่ฮะ นี่ตอนนี้เครื่องปกติแล้วนี่เดินเบานิ่งๆเลยสบาย นะมันดังตรงนี้นิดนึง นี่แผ่นป้ายทะเบียนนอกนั้นเงียบ เงียบสนิท ไม่มีวอร์มเครื่องนะเนี่ย ดูจับท่อให้ดูครับเนี่ย จับแบบนานๆไปเลยเนี่ยไม่มีวอร์มเครื่องนะครับรถนิ่งๆเลยครับเนียนๆเนี่ยฮะ ต่อรองได้นะครับอยากขายชั่วโมงนี้ รถสวยจริงครับ นี่นิ่งๆเลย นี่นิ่งๆเลยระบบฟงระบบไฟใช้ได้หมดนะครับ รถสวยเลยสวยจริงนี่ครับ ระบบไฟใช้ได้หมดเลยครับภาษีเต็มนะหกสี่นะ พร้อมขับเลย โอเคนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูครับ